เอา ปึ๊บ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  เอายังดีครับยังดี สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจก ส่วนวันนี้นี่ผมจะมาเล่นเกมวินวินวอน นี่อ่ะเหอะไงหมา อุ้ยหมาญี่ปุ่นมีอยู่กับทองเต็มไปเลยอุ้ย มีเห่าแล้วด้วย นี่มาดูก่อนอื่นมาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ ก่อนเล่นก็อ่านก่อนก็ได้นะครับไม่เข้าใจตรงไหนแล้วก็นี่ก่อน เบรกขั้นต่ำ2.50 บาทจนถึง150 บาทต่อการกด1ครั้งเลยนะเพื่อนๆนะ ไป3ช่องนะเกมนี้มีซื้อฟิวเจอร์นะเพื่อนๆนะ เฮ้ยอย่านะอย่านะ เอ้ย หล่นไหม เอ้าอ๋อเอ้ยเอ้ยโอ้โห50 บาทเลยยังดียังดียังดี เอ้า โอ้โห เอ้าฮึบฮึบฮึบ กระดูกกระดูก เกี่ยวขึ้นมาอ่ะดีมากดีมากดีมากทำดีทำดีเดี๋ยวนี้ให้ อาหารไปกินขนมขนมขนมชอบชอบ นี่ผมเริ่มจะเมื่อยนะ แต่เขามีให้กด auto อยู่นะเพื่อนๆนะ นี่กดตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นว่ามีคำว่า auto แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะกดกี่รอบเนี่ย ผมก็เนี่ยไป ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ได้แต่กระดูกอ่ะขออย่างอื่นได้ไหมเอ้า เอ้ายังไง อึ๊บ ไม่ยังดียังดีครับไป เอาเฮ้ยได้ป่ะได้ป่ะ เอาดิติดติดกันเลยนะไม่ว่านะ เอาโอเคโอเค โอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ย ได้นะได้อะไรได้ไหม เออ สวยสวยดีมากดีมากทำดี เอา อุ้ยยังไงครับยังไงครับ ทำดีไหม เอ้ยโอเค โอ้โหมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้โหมา50 บาททุกตาก็ดีเลยเพื่อน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บเอายังไงยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เลยไหมเอ้า ดีมากครับ ทำดีทำดีเดี๋ยวให้รางวัล กระดิกหางใส่เราด้วยนะ เอาอีกแล้วเฮ้ยยังไงได้ไหม ได้ไหม เอ้ยโอเคดีมาก ให้ทำงานเป็นทีมหน่อย เอ้ายังไงกระดูกก็ยังดีกระดูกมาก่อน ดีมากครับผม เอ้าโอ้โหเฮ้ยเรื่องหลังก็เริ่มลุ้นดีนะเพื่อนๆนะ สวยครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเบ็ดดูนะเพื่อนๆนะ มันเริ่มแบบว่าไม่ทันใจผมละ นี่ ไป แล้วเอาอีกแล้ว ไม่เกี่ยวให้เลยนะเราอะ เอายังไงครับยังไงครับได้ไหมได้ไหมกระดูกได้ไหม ยังดียังดีครับยังดีครับ เอา ยังไงครับได้ไหมได้ไหม สวยครับไปต่อไปต่อ โอ้โหอย่างนี้เรื่อยก็ดีนะเพื่อนดูดิโหบวกมาเท่านี้แล้ว เอ้ายังไงครับยังไงได้ไหมได้ไหม เอาโอเคดีมากทำดีทำดี โอ้โห เอา ปึ๊บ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 เอายังดีครับยังดี ไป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  โอ้ย อึบฮึบฮึบฮึบกระดูกกระดูกกระดูก สวยครับ ไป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  ไปต่อไปต่อ โอ้โหอะไรเอากระดูกกระดูกสองชิ้นสองชิ้นเมาสองชิ้นเมา โอ้โห นึกว่ากระดูกสองชิ้นแหม จะเป็นสองชิ้นแล้วจะเท่าไหร่นะ เริ่มเงียบแล้วไงครับเพื่อนๆ โอ้โหมันก็เข้าดีอยู่นะเพื่อนๆนะแต่มันก็ ถ้าจังหวะแบบว่า ตัวคูณแบบว่าเยอะๆเงี้ยก็อยู่ที่บนจังหวะเพื่อนแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ผมนี่ละผมเริ่ม ผมกด30ตาเลยได้เสียรู้เกียร์เลยรู้เกียร์เลยเพื่อนไป30ตานี้นะเดี๋ยวรู้เรื่องเลย โอ้โหยังไงล่ะครับ โอ้โหนี่ก็เป็นรูปหมาเป็นนั้นเดี๋ยวลั่นเลยนะ โอ้โหแต่แบบ ลดแล้ว โอ้โหไม่มีได้ลุ้นเลยเพื่อนผ่านไป6ตาแล้วนะ โอ้โห โอ้โหเล่นผมซึมเลยตอนนี้ ผมเริ่มเศร้าแล้ว โอ้โหนี่ไม่เข้าให้ผมเลยอ่ะ อ้าว ไม่มีแววเลยเพื่อนดูสิครับ จ่อยเลยเล่นผมจะจ่อยแล้วนะเอ้าเอาหน่อยก็ยังดีเอ้า ปึ๊บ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 300เอาก็ยังดียังดีครับเพื่อน โอ้โห ยังไงล่ะครับโอ้โห ปึ๊บ เราเลย10 กว่าตา โอ้ยนึกว่าได้ภาษามาโอ้ยนั่นเดี๋ยวเป็นเรื่องอ่ะ เอาว่าไงครับ โอ้โห ไม่จ้าบเลยเอ้ายังดียังดีกระดูกไหมกระดูกไหม กระดูกนะกระดูกนะ โอ้โหไม่เกี่ยวขึ้นมาแล้ว เอาเลย10 ตาเพื่อนเอา8แล้ว เอากระดูก2 ชิ้นอุ้ย2 ชิ้นนะ กระดูก2 ชิ้นไหมโอ้โห เอาได้ลุ้นแล้วกระดูกได้ลุ้นแล้ว2 ชิ้นนะ2 ชิ้นนะ โอ้ไม่ดึงกลับมาให้อ่ะ โอ้ใจร้ายมากเลยอ่ะ เอาได้ไหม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  เอาอย่างดีเพื่อนๆอย่างดีครับ เอา4 ตาสุดท้ายเพื่อนๆ4 ตาสุดท้ายเพื่อนๆเอาใจส่งสองใจช่วยหน่อยโอ้โหเหลืออีก3 ตา ปั๊บ โอ้โหอีก2 ตาเพื่อน โอ้โหตาสุดท้าย เอายังไงครับ ได้ไหมได้ไหม โอ้โห ก็ได้ลุ้นอยู่นะเพื่อนๆนะ วินวินวอนเนี่ยก็ได้ลุ้นอยู่นะเหมือนกันนะเพื่อนก็คือถ้าแบบว่า โอ้โห มันเป็นแล้วแต่จังหวะของ แล้วแต่จังหวะของเป็นจังหวะของแล้วแต่ละคนไปอ่ะเพื่อนๆวันนี้ผมอาจจะโชคไม่ดีเช่นเคยนะเพื่อนนะแต่ไม่แน่นะเพื่อนๆมาลองมาเล่น เกมนี้ก็อาจจะแบบโชคดีของเพื่อนก็ได้นะเห็นไหม ถ้าหมา3 ตัวเข้าเนี่ยก็เท่าไหร่ครับอยู่ที่เพื่อนๆกดเดิมพันไปอะไรอย่างเงี้ย เอาว่า EP นี้ผมก็พอเท่านี้ก่อนดีกว่านะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆอยากคนไหนอยากคุยอะไรกับผมก็ลองแอดไลน์มาคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจก สวัสดีครับ